สวัสดีค่ะ
เอาชาเขียว25
ให้เห็นในแก้วดิ เออ ฟึบ อเมกาโน่ร้อน ใส่น้ำมะนาวพี่น้อง
55 บาทเนาะ
ชีวิตเหมือนจะติดกาแฟ ฮ้อน ควันขึ้นอวยๆเลย เบิ่งทางนี้นี่ ครีเอเตอร์ทางนี้
โอเค
เขาสิได้เบิกหรือยัง
กาแฟยังบ่ออกเลยเนาะ
พอได้เบิกยังครับ ประมวลผลยัง
ประมวลด้วยกันค่ะ แต่ว่าบ่ทันถึงเหรียญ
โอ้ย
ยังเป็นเส้นอยู่
ขอบคุณหลายเด้อครับ พี่น้องที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มันก็ทำให้เรามีค่า engagement การประมวลผลจากระบบได้ว่า เหรียญเราก็จะได้เพิ่มได้สะสมรวมๆกันไป ขยันลงคลิปลงโพสต์เด้อพี่น้องเด้อ ปฏิสัมพันธ์ให้กำลังใจกัน ปีใหม่ก็บ่ได้ไปไสกับเขาดอกครับ เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งาน แล้วก็ตามแก้วให้แหน่ อึบ ร้านประจำครับ ในพื้นที่ มีอยู่ร้านเดียว ไปไสบ่หวิดเขาดอก
โอเค ลูกมันบ่เท่า
วางนี่ได้บ่ นอกจากหม่องนี้ก็ตลาดสุวรรณเขียวทอง ขยันลงคลิป 3 นาที คลิปเรีลก็เป็น
เราเปิดร้านข้างๆ นี้ได้ไหม
10 วิขึ้น 10 วิขึ้นถึงสิสร้างรายได้ได้เด้ ก็ภาพนิ่งครับ ภาพนิ่ง
เปิดอยู่ร้านข้างๆ
ผมลงภาพนิ่งหลาย สะสมเหรียญเป็นเส้นไปครับ
อันนี้ปลาทับทิมสามรส
ต้องขยัน หมั่น อดทน เราต้องไปถึงจุดนั้นเหมือนเพจโตๆใหญ่ๆได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราต้องมาให้กำลังใจกันพี่น้อง เม้าท์มอยระหว่างมากินกาแฟนำ อ่ะ ชนแก้ว สามชนแล้วพี่น้อง
มีค้างด้วย ป้าติดหนี้หมดเลยเหรอ เออ ป้าติดหนี้
วันที่ 20 กับวันที่ 26 ได้ลุ้น โอเค ขอบคุณหลายครับ